สบายดีพี่น้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าสิเป็นทั้ง ฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งภายในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กับบรรยากาศ ที่สวยๆแหน่จักหน่อย เฮาก็ มาอยู่ที่ ขัว ขัวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ลงมา ซ่อมแซมแปลงขัว หรือว่าแปลงสะพาน บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยสะพานใหม่นะ แล้วก็มี ครบคณะพี่น้องเอ้ย องค์การจัดตั้งภายในบ้านพ่อแม่ประชาชน พากัน ร่วมโตกันลงมา ซ่อมแซม แปลงครัวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าครัวใหม่เฮามัน เป่เพ การสัญจรก็ บ่สะดวก ก็เลยมื้อนี้รู้สึกว่า มีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันพอสมควรบ้านเฮา ตอนนี้ งัดไม้ออก แล้วก็ใส่ เอาแป้นไม้มาใส่พี่น้อง ซ่อมแซมให้มัน แน่นหนาถาวร บรรยากาศ สดๆเลยพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ประชาชนก็ถือว่ามีความพร้อมเพรียงกัน องค์การจัดตั้งภายในบ้าน ไปเข้าไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะตอนนี้ งัดออกซะก่อน เพราะว่า ไม้ที่เอา กายเนี่ยมันผุพัง ขาดหักก็มี น้ำก็ลงหลายเติบแน่เลยพี่น้องเอ้ย อึบ เอา โอ้ตะปู เกิดเมียงเนาะงัดยากแน่ เออ โอ้เล็กงัดเพิ่นคักขนาดตัวงอๆเนี่ย เออ นี่ ทาง ทานห้องในบ้านเพิ่น เป็นไดตัวนี้บ่ทายออกบ่ ตัวเหยียบนี่เนาะ
ถ่ายก็ได้มีสิเอาน็อตจับลงตื้มน็อตจับลงชี้ลงนี่สิเอาน็อตแดกลงนี่เด้อเลย
ถ่ายไม้เบิดเนาะไม้ตรงทางยาวมานี่เนาะ
เออทางยาวนี่แม่น ไม้เบิด
โอ้พ่อพ่อเนาะ อันนี้ทั้ง ปกส คณะ กองห้อย ลงมา นำหน้าพระทางลูกหลาน <laughs> ครบคณะองค์การจัดตั้งเฮามื้อนี้ถือว่ามีความพร้อมเพรียง ทางคณะองค์การจัดตั้งถือว่ามีความพร้อมเพรียงกันมื้อนี้สามัคคี เอ็ดโอ้ย
พยาบ่พ่อเบิด
บ้านเฮาบ่พอบ่
แผ่น ตัวนี้บ่แม่นเอาแต่พี่มาเลยบ่แผ่นใหญ่
พยาบ่พ่อน้ำไม้สั้นๆนี่ พยาไม้สั้นๆนะ
ตัวนั้นจะมัน
ไม้ก็ไม้
เออ
ดีเนี่ย
พยาบ่พ่อ
งัดออกเนาะงัดออกเบิดพี่น้องเอ้ย ไม้ทั้งยาวมันเฮาสิงัดออกเบิดใส่ไม้ แต่ว่าไม้ตัวนี้ ยังใส่คือเก่า เอา ใจเย็นๆใจเย็นๆเอา ถ้าจักหน่อย ยัง นี่คือท่าน ในบ้าน นำหน้าพระทาง ลูกหลานเฮ็ดอำนาจการปกครอง บ้านเฮา เอาอดสาวเนาะ การสัญจรอยาก ติดขัดแน่เพราะว่าเฮา กำลังงัดออกตอนนี้ ไม้ที่เฮา จะใช้ เอามาปูใหม่เลยนะเป็นไม้จิก เป็นไงเว้ยมันบ่ปลาเช้านี่ เออ เป็นไม้จิกขนาดประมาณหนาสี่สิบ เซนติเมตรหนานี่ประมาณ สี่ห้าเซนอยู่แล้ว ถือว่าเป็นไม้ละเอียด ตันติกเลยไม้บ่มีตำหนิเลย ทางนั้นก็เป็น คณะการนำของบ้านเฮา โอ้หน้าใหญ่คักเลย ถือว่าเอาตัวนี้มา ใส่แทนตัวนี้ตัวนี้เฮาม้างออก มันผุพังหมดแล้ว บัดนี้เอาไม้จิก
ห่วยห่วยมันไปได้หรือบ่ห่วยนะ
บ่ได้เด้
ไม่สิอยู่ได้การจราจรกระเจ้า
ลงน้ำบ่ได้ลงน้ำบ่ได้น้ำไหล อ่ะเพิ่นแทกเบิ่งจักเม็ด เบิ่ง สามเมตรเท่าใด โอ้ มีแต่ไม้อันนั้นบ่ในบ้านไม้จิกบ่นี่ เออ
จิกของแท้
จิกของแท้เลย ทุกภาคส่วนโอ้ ทั้งไฟฟ้าเฮาก็มาร่วมได้มื้อนี้ ถือว่า ครบเลย การจัดตั้งทุกภาคส่วน พร้อมด้วยพ่อแม่ประชาชน ภายใต้การชี้นำของ ท่านเลขาหน่วยพรรค
เขาไล่สามเขาอยู่สามมื้อนี่ เขาไล่สี่เลยพ่อ
ป้าแกเอาใหม่เลยนะหมู
ข้างนี่ก่อนไปยัง
อ่ะ งัดออกแล้วก็อนามัยเฮาจังใส่ไม้
เออเอาข้างนี่ก่อนไปยังนี่ กูข้างนี่ก่อนไปยังนี่
พอแล้วเริ่มเฮ็ดแล้วนะตัวนั้นเพิ่มไฟมาแล้วบ่ ปลาแต่ตัวนอกฮะ แสดงว่าห้ามตัวมาได้ตัวนายเนาะ นอกปลาอยู่
พ่อเขาจะตอบ
บ่
สามตัวไป
ปรากฏเป็นตลาด
บ่พอสามตัวบ่
เอาไล่สี่ตัวมา
มันต้องไล่สี่ชั่ว
ใช่กังเว้น
สี่ชั่วนี่มันถึงแปด เอาไล่สามชั่วพุ่นน่ะ
สี่ชั่ว
เอาไล่
สี่ชั่วกับแปดแผ่น
สี่เหลือ
แปดแผ่น
ไม่เศร้าไม่เศร้าหาตัว ไปตัวละ สองเก้าสี่พ่อพ่อพ่อแม่แหละแม่แหละแม่แหละ พ่อพ่อ เอาไล่
เศร้าสี่แผ่น
สามตัวบ่เอาไล่ข้างละสี่ตัวแถวละสี่ตัว สี่บ่แม่นบ่สามตัวที่เอาไล่ นี่นะสามแผ่นที่เอาไล่ออกมานี่เปล่า แล้วมัน
เอาเอาเอาให้รถใหญ่เพิ่นไปก่อนจักหน่อยงัดตัวนี้ออกแล้วก็ ให้เพิ่นไป เอางัดออกซะแผ่นนี่ มาดอกเลยให้รถเพิ่นมา เอาอยาก ติดขัดในการจราจรเฮาเพราะว่ายังซ่อมแซมครัวอยู่ ก็ขออภัยนำในการสัญจร เอา ไปไป ไปไป โอ้เจ้เพิ่นเจ้ย่อมเจ้ใหญ่ใจสปอร์ต เจ้ใหญ่ใจดี เด้เพิ่นมาประกอบส่วนพุ่นในบ้าน เอาไปประกอบ ให้ในบ้านเพิ่น เจ้ย่อมเพิ่นมาประกอบส่วนนี่ อ่ามอบให้ทางการเลขาหน่วยภาคบ้านเลย เอ้ เอาถ่ายรูปก่อนเนาะเออโอเคโอเคเบิ่งถ่ายรูปไปเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเอา
ยาคู่ผมมีได้
ก็มี ทั้งเจใหญ่เจย่อม เจใหญ่เซ็ตสปอร์ตพี่น้องเอ้ย มาประกอบส่วน
เดี๋ยวนี้ฮะเจ้าวะ
สร้าง ซ่อมแปลงครัวพี่น้องเอ้ย จำนวนเงินหนึ่งแสนกีบ ก็ได้ให้ พ่อแม่ประชาชนเฮาชาวบัวในงานซื้อน้ำ ซื้อน้ำซื้อ ในกินพี่น้องเอ้ย เอาจะขอสัมภาษณ์ทั้งท่านในบ้านไหนไปไหน
เฮาแล้วจะคิดพูดหลายไปได้ดอก
งบประมาณเฮา สร้างนี่ประมาณเท่าใดทุนมาใช้มาเฮ็ดนี่นะ
ทุนของบ้านทุนของบ้าน
เอ อทุนของบ้านเนาะประกอบส่วน
เออประกอบส่วนกันนี่แล้ว
ซ่อม โอ
มันมัน้เป่เพเสียหายแหละผู้ท่านหลายเฮามาซ่อมก่อน อย่ามันเป่เพแห้งกว่านี้
โดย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 เอา
ยิงซอยเฮางบประมาณเฮาบ่มีเนาะ ฝากส่วนหนึ่งก็เก็บ ขอน้ำพี่น้ำน้องกายไปไกลมาเพื่อช่วยพ่อค้าเจ้าขาย
เจ้าเจ้าเจ้า
ประกอบส่วนกัน อะไรอีก
เอา โอเคพี่น้องเอ้ยอันนี้แม่น สัมภาษณ์ทางท่าน ในบ้านเพิ่น ที่ว่าในการซ่อมแซม
นี่อย่างเนาะ
แปลงครัวแปลงสะพานครั้งนี้แม่น การพร้อมเพรียง กันพ่อแม่ประชาชนภายในบ้านแล้วก็ เงินรวมของบ้าน เนาะ งบประมาณมา ซื้อแป้น มาซ่อมแซมงบประมาณก็ บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็แม่น เหือแห้งของประชาชนบ้านเฮานี่แหละ มีความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน แม่ยังจันวิงโอ้ย หยอกผู้สาวพุ่น ไปบางๆเลย บ่าวมิงบ่าวมิงหยอกผู้สาวพี่น้องเอ้ย เอาก็มีผู้มา เอาเอิ้นว่า มาประกอบส่วนพี่น้องเอ้ยตั้งเจใหญ่เจสปอร์ตได้ยังก็มาประกอบส่วนมานี่
ได้น้ำอัดลมน้ำเป๊ปซี่น้ำ
โอ
เห้ลืองน้ำหยังแดงน้ำแดง
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าพูด นำที่ เจใหญ่เพิ่นเจแรงเพิ่นเอามาประกอบส่วน ในการ ซ่อมแซมครัวพี่น้องเอ้ย ฮะก็ขอขอบคุณขอบใจ เนาะเจใหญ่ใจสปอร์ตเจใหญ่ใจดีเจแรงบ้านเฮา พี่น้องเอ้ย โอ้ย รถไถนาพี่น้องเอ้ยแล่นมา รถบ่มีเบรกโอ้ย เสียวเสียวเสียว เอาตอนนี้ การสัญจรยังติดขัด รถมารถไถบ่มีเบรก โอ้เสียว ใครไหนแต่มันหมดก่อน เอาระมัดระวังเด้อ ไอ้น้องเฮา ไป โอ้ เสียวขนาดเลย รถนายช่างเพิ่น อืม เออ เกือบเกือบพี่น้องเอ้ยโอ้เกือบรถตกน้ำ ใช้ก่อนมันเลี้ยวมานี่บ่รถเมื่อกี้นี่ แล้วมานี่เลี้ยวนี่ โอ
เฮ้ยเอากำขาดบ่ถึงจังหวะถึงเลี้ยวไปพูดมากำ
้ โอ้ยกำขาดเนาะ
ถึงประกอบ
กำขาดมันเลี้ยว กำขาดข้างหนึ่งมันเลี้ยวไปพี่น้อง มันเลี้ยวไปคนละทางเกือบ เกือบตกน้ำ อาจจะบอกได้สองตองรถจักรขึ้นมา ไปโอ้ย สัญจรยากแน่เด้อขออภัยตอนนี้ ขอเวลา ซ่อมแซมครัวก่อนจักหน่อย เพื่อให้ซุมเฮาได้ สะดวกสบายในการเดิน ทางพี่น้องเอ้ย ไปมามามา ไปเลย ไป ระวังระวังไว้นะ หลีกก่อนหลีกก่อน หลีกก่อนหลีกก่อนทางนั้น ไป
ที่มาถ่ายเนาะ
ฮะ กำลังเอาแผ่นใหม่ใส่โอ้คักเลยเนาะแผ่นใหญ่ดี
ไม่อีกนี่กันเอาอากาศเลยลูก หลายหลาย
ประมาณสี่สัวสี่ระยะ โอ้ว่าแม่นทางเลขที่สิบสามเนาะ ข้าวเดียวมาข้าวเดียวมาเนาะ โอ้รถนี่ มันช้าแน่แต่ รถมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาบ่มีทางหลีก มันก็เลยได้หยุด ให้รถไปก่อน
เขากันมีแต่อยู่กลางนี่
แผ่นใหญ่ใช่ทางหาเลย
ลงห่างหน่อยทุกคน
ตายกันทางหลังบ่เห็นหน้าเพิ่นจับโอ้ยกูว่า
ไปไปไป เอา โอ้นาคัก ไปไป เออโอเค
ห้างใหญ่ซื้อ
เอา ใกล้จะสำเร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นท่านหมอประจำหมู่บ้านเฮาเพิ่นก็ได้มาร่วมพี่น้องเอ้ยทุกภาคส่วน องค์การจัดตั้งบ้านเฮา
ทุกทุก
ฮะมีความสามัคคีความเพียง
เฮ็ดครัวครัว
เอาไปไปไปรถใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
พอตูดมาโลดจึงหีลงพอตูดไปลงได้
ไปไปโอ้ลูกชายเธอก็ได้ นั่งเลยโอ้
มังนั่งอยู่ดี
ไป หมาเธอก็ขี่รถน้ำอีกเนาะ โอ้ ไป อึบ โอ้ไม่จะทึกเด็กๆเลยปาโต แกขึ้นเนื้อแกขึ้นเนื้อบาดเนี่ย อาโต นี่ทึกใหญ่ๆเลย โอ้ขอดปอนเลยขอดขนาดใหญ่ใส่เลย เอา ตอกใส่น็อต
มันถึงว่าใหญ่บ่น็อตใหญ่สิ
ใส่น็อตเลยนะ ตะปูนี่พออยู่ โอ้ จนจะโคตรเอา อึบ เอาแผนกไฟฟ้าเพิ่น อึบชูเอา จำมับ เอาโอเคนี่นี่ ให้อีกดอกหน่อย
ซื้อเครื่องดำน้ำเขายังหายเรามีมีช่องทางตัวว่า
โอ้ยแตกเนาะแผ่นนี้ เอา เอา เอาเอา โอ้ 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 โอ้บ่อยากเข้าเลยฟืด อึบ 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 อ่า โอเค ฮะรถมาแล้วรถมาแล้วหลีกขอทางเพิ่นหน่อยจังหน่อยเอาตอกก่อนบ่เออ ตอกนอนลงก่อน จังให้เพิ่นมา เอา ตอกให้มันจำเลยน็อต จังหน่อยรถเพิ่นสิมาเหยียบ เอา เอา ตอกน็อตเข้าก่อน จังให้รถเพิ่นผ่าน หมอสิสำเร็จแล้วเนาะ สิเห็นบอลสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ยังอีก หน่อยหนึ่ง เอาปล่อยให้รถไปก่อน มามามา
ถ้าบ่เหลือหำจับก็ที่
โอ้โอ้ไปเลย ไป โอ้ รถไอ้น้องเวียดบ่ มีแต่น้ำหมักจับเนาะ เอา มาอีกแล้วคันหนึ่งเอาปล่อยมา เอามามามา
อยู่ตายเห็นบ่สิไปหรือบ่ไป
ไป ไปเอาใจเย็นๆลุงใจเย็นๆ
บ่ต้องรอจะตายบ่แล้ววะ
เอา ลุงเพิ่นฮ้อนแดดแห้ง ไป
เที่ยวไปแล้วไปแล้วบอกเขาเห็นเนี่ย
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วลุง โอ้ บ่ได้เฮ็ดง่ายดอกเขานี่ โอ้ย มีแต่รถบ่แม่นทางเลขที่สิบสามมารถพี่น้องเอ้ย คันแม่นเฮาบ่เสียเวลานำรถนี่เฮาแล้วแล้วป่านนี้ เนาะ เออ เอาไปไป ไปเอาโอเค ลุยเท้าบัดนี้ เอาไอ้น้องเอาลุยเลย เหตุการณ์ เฮ็ดเวียก เอา พอสิแล้วแหละแดดก็บ่แดดมันนี่โอ้ยต้อง แดดร้อนขนาดเลย เอาเฮาลงมาเบิ่ง ฐานครัวทั้ง ก้องครัว หรือว่ากล้องสะพานที่เฮากำลัง ซ่อมแปลงอยู่พี่น้องเอ้ย ความกว้าง ความยาวของสะพานนี่สิประมาณสามสิบเมตร แต่ว่าไม้เพิ่นเฮ็ด กายนี่ไม้ลำเดียวเลยเด้พี่น้องเอ้ย ยาวเลย ลำใหญ่ หน้าตั้งประมาณ ห้าหกสิบเมตรเป็นไม้แดงกับไม้จิก ลำยาวๆมันกลายเลยนี่สี่ลำมีเสาค้ำอยู่กลางนี่คือว่าฐานแน่นหนาพอสมควรอันนี้เป็นส่วนบนปลายมันจะก่อปูนไปขึ้นไปเบิ่งทางเทิงอีกพี่น้อยใกล้สิสำเร็จแล้วบาดนี้ครัวบ้านเฮาซ่อมแซมแปลงครัวเอาเอาใกล้สิสำเร็จแล้วบาดนี้เกือบบ่ายโมงหากะสิบสองโมงปลายแต่ว่าจำนวนคนเฮานี่ลดหน่อยถอยลงล่ะเออเมื่อกินข้าวนำก็มี
กระเป๋าซักผ้า
กินข้าว
ถ้าไปถือคอนตีไปไม่ต่อกันนะบักน่ะ
ถือว่าจำนวนคนทั้งเบิดมื้อนี้เช็คเบิ่งตอนเช้าเนี่ยประมาณร้อยเออตัวตะปูตะปูสี่ตะปูห้าได้เนาะใส่ตะปูห้าเบิดเลยตอกแล้วก็ใส่น็อตแน่เพื่อให้มันแน่นนะเงินเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้เพิ่นตอกตะปูแล้วเรียบร้อยก่อนพอดีบอลบนรถเหยียบเลยเลยตอกแล้วก่อนเอาใจเย็นๆไปไปโอ้พากันมาแต่ทางไหนโอ้โดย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 ไปเอาเรียบร้อยครัวเฮาก็ได้สะพานเฮาเรียบร้อยแล้วอีลุงใหญ่เฮาโอ้แข็งแรงเนาะตอกตะปูนี่สุดยอดเลยเจ้าโอ้โดยโดยโดยเอารถก็สัญจรดีขนาดโอ้ทั้งเสียเพิ่นไปทางไหนโอ้เอาบ่อยแล้วก็ล่างลุดๆเลยรถก็ได้สมควรเดินโอ้ทั้งเสียหน่อยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบ่อยแล้วก็รถนี่สมควรทางเส้นนี้ก็ได้แต่เบิ่งกวดขาเบิ่งก่อนคักแหละบัดนี้เนาะโอ้ลุงใหญ่เพิ่นมาซ้ำอีกยันมันบ่แน่นแป้นนี่หน้าใหญ่เลยใส่นี่เรียบร้อยพอดีบ่ายโมงพอดี ทีมงานเฮาก็สิ มาหากินข้าวกินน้ำแหละ ถือว่าเมื่อกิน เฮือนตนเองกินพี่น้องเอ้ยเมื่อกินเฮือนตนเอง บ่ได้กินรวม เพราะว่างบ บ่มีงบประมาณพี่น้องเอ้ย อาศัยเหือแรงประชาชนช่วยกันเฮ็ด อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย ในการ มาซ่อมแซมขัวหรือว่าสะพาน บ้านเฮาพอได้ชมใช้เขตนี้ก็ ถือว่าใช้ตัวนี้ ถ้าตัวนี้เพเพนี่ก็ สัญจรไปมาลำบาก รถนี่บ่ค่อยขาดสายเลย ใส่ไม้แผ่นใหญ่กว่าเก่า พอดี ตะเวนบ่ายพอดี หิวข้าว โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย